วันนี้นะคะเรายังอยู่กันที่เรื่องของแพงค่ะ ซึ่งโดยปกติตอนนี้ของแพงนะคะ ก็จะมีเนื้อหมูไข่ไก่สินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ที่พาเหรดกันขึ้นราคาตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาค่ะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ก็แพงกับเขาด้วยนะคะ ก็คือของไหว้เจ้าค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่เกิดขึ้น ซึ่งความคิดเห็นยังถูกแบ่งออกเป็น2ฝ่าย เราก็เลยจะมาสรุปให้ฟังนะคะไปดูกันที่จุดเริ่มต้นกันก่อนค่ะ มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาโพสต์นะคะ เป็นภาพรายการของไหว้ ราคาเนี่ยถ้าไปดูนะคะ เกือบๆ 7,000 บาททีเดียวสำหรับของไหว้เจ้าค่ะ ก็เป็นการโพสต์แล้วก็เช็คอินนะคะ ที่ศาลเจ้าพ่อเสือเสาชิงช้าค่ะ พร้อมกับมีข้อความระบุนะคะว่าโพสต์นี้เนี่ยขอให้เป็นอุทาหรณ์เตือนภัยสำหรับใครที่จะไปไหว้เจ้าที่ศาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร เนื่องจากว่าวันนี้ได้ไปไหว้พระขอพรแก้ชงที่ศาลเจ้า เราจะไปไหว้ทุกๆปีอยู่แล้ว และซื้อของที่ร้านประจำที่เคยไปซื้อทุกปี บอกตรงๆว่าเราก็ไว้ใจและไม่คิดว่าทางร้านจะมีพฤติกรรมแบบนี้ เพราะว่าที่ผ่านมาก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะ พร้อมทั้งมีการบอกด้วยนะคะว่ารายการดังกล่าวเนี่ยเป็นของไหว้สำหรับ 2 คนเท่านั้น ซึ่งทางร้านเองไม่ได้มีการบอกรายละเอียดของชุดไหว้นะคะที่จัดให้ทั้งหมด โดยปกติที่เคยมาปีก่อนๆเนี่ยนะคะ ก็จะเสียเงินไม่เกิน 590 บาทต่อชุด แต่ว่าครั้งนี้ปาไปถึง 6,830 บาท ก็เกือบๆ 7,000 ทีเดียวนะคะ นอกจากนี้เนี่ยร้านยังบอกกับเจ้าตัวด้วยว่า ตอนนี้เดี๋ยวให้เข้าไปไหว้ก่อน แล้วเดี๋ยวไหว้เสร็จค่อยออกมาจ่ายเงินนะคะ เธอก็เลยบอกว่าด้วยความที่มาตลอดเป็นร้านประจำก็เลยไว้ใจ แต่ไม่คิดว่าจะมาเจอแบบนี้ค่ะ เจ้าของโพสต์นะคะ ก็มีการเตือนค่ะ บอกว่าใครที่จะมาไหว้เนี่ยให้สอบถามราคา แล้วก็คิดเงินก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ ห้ามไปไหว้ก่อนแล้วจ่ายทีหลังเด็ดขาด อันนี้เป็นข้อความต้นโพสต์นะคะ อาจจะอธิบายนิดนึงสำหรับใครที่ไม่ใช่สายมูนะคะ ก็ต้องบอกว่าความเชื่อเรื่องปีชงเนี่ยหลายคนก็เชื่อเรื่องนี้มากๆเลยนะคะ บอกว่าปีชงเนี่ยจะเป็นปีที่เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องร้ายนะคะ ในชีวิตคนคนนั้น แต่ว่าแต่ละปีเนี่ยก็จะชงต่างกันไปค่ะ สำหรับใครที่เชื่อเรื่องปีชงเขาก็จะนิยมไปไหว้นะคะ เพื่อที่จะเป็นสิริมงคลปัดเป่าความทุกข์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ อย่างปีนี้นะคะ ปี 2565 ค่ะ ที่เป็นปีขานนะคะ ปีที่ชง 100% นะคะ ที่เขาบอกก็คือปีวอก ส่วนปีชงร่วมนะคะ ก็มีปีขาน ปีมะเสง ปีกุล ที่หมายถึงว่าจะมีผลกระทบชงเหมือนกัน แต่ว่าชงน้อยลงมานั่นเองค่ะ กลับมาที่เรื่องของของไหว้กันต่อนะคะ เรื่องของของไหว้หลังจากที่เจ้าของโพสต์เนี่ยเขาโพสต์แบบนี้ออกไปแล้วนะคะ โลกออนไลน์ก็แชร์กันไปเป็นจำนวนมากเลยค่ะ จนกระทั่งร้านที่เป็นร้านของไหว้ดังกล่าวเนี่ยออกมาชี้แจงบ้างนะคะ บอกว่าไม่มีเจตนาเลยที่จะหลอกลวง แล้วก็ช่วงเวลาที่เขาบอกว่าให้เข้าไปไหว้ก่อน เดี๋ยวค่อยออกมาจ่ายทีหลังเนี่ยก็เป็นเพราะว่าตอนนั้นมันใกล้จะปิดแล้วนะคะสำหรับศาลเจ้าค่ะ ก็เลยอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยไหว้ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยออกมาจ่ายเงินก็ได้ ส่วนราคาของไหว้ที่บอกว่าแพงๆกันเนี่ยทางร้านชี้แจงว่ามีการติดป้ายบอกราคาเอาไว้แล้วที่หน้าร้านไม่ได้คิดอะไรเกินจริงเลย ตอนที่จ่ายบิลเนี่ยไม่ได้ว่าอะไรนะคะ แต่ว่าคุณป้าเจ้าของร้านเนี่ยเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ปิดร้านไปแล้วค่ะ ปรากฏว่าลูกค้าเนี่ยโทรมาติดต่อบอกว่าเนี่ยเป็นร้านประจำนะไม่คิดเลยว่าจะคิดกันแพงขนาดนี้ ทางร้านก็เลยเพื่อความสบายใจโอนเงินคืนไปให้แล้วนะคะในช่วง 2 ทุ่ม หลังจากนั้นเนี่ยช่วง 3 ทุ่มปรากฏว่าลูกค้าไปโพสต์ Facebook ตามที่เป็นข่าวค่ะ ก็เลยทำให้ทางร้านได้รับความเสียหายอย่างมากนะคะ ซึ่งต่อมาเนี่ยทางเจ้าของโพสต์เขาก็ออกมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งเรื่องการโอนเงินคืนแล้ว แต่ว่าทำไมถึงยังต้องเอามาโพสต์อยู่นะคะ บอกว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้มีการตกลงคุยหรือว่ายินยอมให้เลขบัญชีเพื่อรับเงินคืน เพราะว่าเจตนาเนี่ยเป็นเพียงแค่การต้องการที่จะโพสต์เตือนเพื่อเป็นอุทาหรณ์เท่านั้น และไม่ต้องการให้ใครเจอเหตุการณ์แบบเดียวกันกับเรา และทราบข่าวจากทางร้านว่าได้โอนเงินคืนเราแล้ว ซึ่งได้มีการสอบถามข้อมูลเลขบัญชีของเรากับทาง call center ของธนาคารเอง ซึ่งเราก็สงสัยเหมือนกันว่าธนาคารสามารถที่จะเปิดเผยข้อมูลเลขบัญชีของลูกค้าให้กับบุคคลอื่นได้ด้วยหรือ นอกจากนี้นะคะ เจ้าของโพสต์ก็ยังระบุด้วยนะคะว่าไม่ต้องการที่จะต่อความยาวสาวความยืดอะไรทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าอยากจะเตือนอย่างเดียวเลย ให้ใครที่ไปทำบุญเนี่ยระมัดระวังกันเอาไว้นะคะ เงินที่ได้กลับคืนมา 6,830 บาท เดี๋ยวจะเอาไปทำบุญค่ะ ขณะที่บน Facebook นะคะของศาลเจ้าพ่อเสือเสาชิงช้า Official เนี่ยเขาก็มีการโพสต์ระบุบอกว่าชุดปัดตัวสะเดาะเคราะห์ของศาลเจ้าพ่อเสือราคา 100 บาทเท่านั้นนะคะ โดยลูกศิษย์ศาลเจ้าสามารถเข้ามาซื้อกับทางร้านธูปเทียนของศาลเจ้าโดยตรง ภายในตัวศาลเจ้า คือร้านที่มีปัญหาเนี่ยเป็นร้านด้านนอกศาลเจ้านะคะ แล้วก็ถ้าใครที่สะดวกจะซื้อในศาลเจ้า ซึ่งเขามีราคากำหนดไว้ชัดเจนเนี่ยนะคะ ก็สามารถเข้ามาซื้อได้ มาสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ ว่าจะต้องใช้ชุดไหว้อะไรอย่างไรนะคะ ก็จะเป็นการเตรียมเอาไว้แล้ว เจ้าหน้าที่ที่ศาลเจ้านะคะ ก็มีที่ใส่เสื้อศาลเจ้าพ่อเสือ เสาชิงช้าสีเหลืองแล้วก็สีขาวนะคะ สามารถไปสอบถามได้เลย และล่าสุดนะคะ ก็ดูเหมือนกับว่าจะเป็นการปิดฉากจบค่ะ เรื่องของของไหว้เจ้าแพงเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เมื่อคุณ วัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมค่ะ อธิบดีกรมการค้าภายในก็เปิดเผยว่ากรมการค้าภายในได้รับเรื่องร้องเรียน กรณีที่มีร้านค้าบริเวณศาลเจ้าพ่อเสือจำหน่ายเครื่องไหว้โดยที่ไม่ติดป้ายแสดงราคา และจำหน่ายราคาสูงเกินราคาจริง ทางกรมเองก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเบื้องต้นถึงข้อเท็จจริงแล้วนะคะ ก็พบว่ามีร้านที่จำหน่ายของเนี่ยสูงกว่าป้ายที่แสดงราคาเอาไว้ แล้วก็สินค้าบางรายการเนี่ยไม่พบการแสดงราคาจำหน่ายจริงนะคะ จึงมีการดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ ฐานฝ่าฝืนประกาศกกร.ฉบับที่ 61 พ.ศ. 2564 ซึ่งมีความผิดด้วยนะคะ ตามมาตรา 28 แห่งพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ พ.ศ. 2542 ค่ะ ตอนนี้กรมอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ ว่ามีการจำหน่ายราคาที่สูงเกินจริงหรือไม่ ถ้าหากพบเนี่ยก็จะมีการลงโทษตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าประชาชนพบเห็นว่ามีสินค้าหรือบริการไหนที่ดูแล้วราคามันไม่เป็นธรรม แพงเกินไปหรือเปล่าสามารถแจ้งได้ที่สายด่วนกรมการค้าภายใน 1569 หรือว่าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะคะ ทั่วประเทศได้เลยค่ะ ก็ฝากเป็นความรู้แล้วกันนะคะ ว่าถ้าเราไปซื้อของเขาไม่ติดป้ายราคาหรือว่าไม่ติดเอาไว้ว่ามันราคาเท่าไหร่กันแน่ หรือแม้แต่การซื้อของออนไลน์บางร้านเนี่ยที่ไม่มีการแสดงราคาเอาไว้ อันนี้อาจจะร้องเรียนได้เหมือนกันนะคะ ก็ฝากถึงผู้บริโภคด้วยละกันนะคะ จะได้ไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้อีก หรือถ้าเจอร้องเรียนไปได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้เมื่อสักครู่นี้ 1569 ค่ะ ติดต่อไปที่สายด่วนกรมการค้าภายในได้เลยค่ะ